คืนนั้นบรรยากาศในบ้านเช่าหลังเก่า ดูวังเวงผิดปกติ พวกเราสามคนนั่งอยู่ด้วยกันในห้องนั่งเล่นที่มืดสลัว มีแค่แสงสว่างจากโคมไฟดวงเล็ก ๆ เท่านั้น ที่พอจะขับไล่ความมืดมิดออกไปได้ วินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปประหลาดๆที่เพื่อนแนะนำมา มันเป็นแอปสื่อสารกับวิญญาณที่กำลังเป็นที่พูดถึงในกลุ่มวัยรุ่น มีนาหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า ไร้สาระน่าจะไปมีอะไรจริง แต่ถึงอย่างนั้นสายตาของเธอก็ยังจับจ้องไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของวิน แอปนั้นมีอินเทอร์เฟซเรียบง่าย มีเพียงช่องสำหรับพิมพ์คำถาม และหน้าต่างแสดงผลคล้ายการแชท วินลองพิมพ์ไปว่า มีใครอยู่ที่นี่ไหม ผ่านไปครู่หนึ่ง จอโทรศัพท์ก็แสดงผลเป็นเสียงซ่าๆ คล้ายสัญญาณขาดขาดหายหายๆ ก่อนที่ตัวอักษรจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นช้าๆ เงียบ พวกเรามองหน้ากัน วินลองพิมพ์อีกครั้ง คุณเป็นใคร คราวนี้ตัวอักษรขึ้นเร็วกว่าเดิม ไม่รู้ จู่ๆ ลมเย็นเยือกก็พัดผ่านเข้ามาในห้อง ทั้งๆที่ประตูหน้าต่างทุกบานปิดสนิท มีนากอดแขนตัวเองแน่น สีหน้าเริ่มซีดเผือด วินก็เริ่มมือสั่นเล็กน้อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังคงเอาชนะความกลัว เขากดส่งข้อความอีกครั้ง คุณต้องการอะไร ครั้งนี้การตอบกลับช้ากว่าปกติมาก แต่เมื่อมันปรากฏขึ้น ตัวอักษรก็ชัดเจน และทำให้พวกเราถึงกับหายใจไม่ทั่วท้อง พวกแกต้องออกไป ทันใดนั้นไฟในห้องก็กระพริบถี่ๆจนแทบจะดับลง กรอบรูปเก่าๆบนผนังที่แขวนอยู่มานาน ก็ร่วงลงมาแตกกระจายบนพื้น มีนาอุทานเบาๆด้วยความตกใจ พวกเราพยายามทำใจดีสู้เสือ แต่หัวใจก็เต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก วินรวบรวมความกล้าครั้งสุดท้าย พิมพ์ลงไปในแอป ทำไมเราต้องออกไป หน้าจอโทรศัพท์ค้างไปพักหนึ่ง แล้วตัวอักษรก็ค่อยๆ เรียงตัวปรากฏขึ้นทีละตัว ทีละตัว ราวกับจงใจให้พวกเราได้อ่านมันอย่างช้าๆ ชัดเจน เพราะฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว และตอนนี้ฉันอยู่ข้างหลังพวกแก วินรีบปิดแอปนั้นทันที มือถือร่วงหล่นลงพื้น พวกเราไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับ ทุกคนพร้อมใจกันวิ่งออกจากบ้านเช่าหลังนั้นอย่างไม่คิดชีวิต แทบจะสะดุดล้มด้วยความเร่งรีบ วินเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากบ้าน และตอนที่เขาวิ่งผ่านประตูออกไป แวบหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆรดต้นคอ และมีใครบางคนกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู จะไปไหน ตั้งแต่วันนั้นพวกเราไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองมาอยู่เสมอ